สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตา วันนี้อาจารย์นรีนะคะ จะมาทำคลิปสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ใครที่เกิดวันเสาร์นะคะ เดี๋ยวมาเช็คดวงว่างานเงินความรักของเรานะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาเช็คพลังกันก่อนนะคะ ในเดือนนี้นะตรงนี้เป็นการทำนายแบบทั่วไปนะคะ general reading นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ไม่ต้องถามมาว่าอาจารย์คะ หนูจะเป็นคู่กับคนนี้คนนี้ได้ไหมนะคะ อันนั้นเป็นต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ ถึงอาจารย์จะฟันธงได้นะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์มาได้นะคะ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ อาจารย์ก็เปิดรับบ้างแล้วนะคะ แต่อาจจะไม่ได้รับเยอะนะคะอ่ะ มาดูพลังงานตรงนี้นะคะว่ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะคะ เป็นเจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบ คุณกำลังแอบทำอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ ไม่ให้ใครรู้ มีความลับอะไรอยู่นะคะ แอบทำแอบคบกับใครอยู่ ชาววันเสาร์ อ่ะ มาดูเรื่องราวต่อเนื่องนะคะ พลังของเจ็ดดาบนะคะ หรือไปแอบส่องใคร <laughs> ยังตัดใจไม่ได้ไปแอบส่องใครหรือไปแอบชอบใครคะ นะ อารมณ์ไหนเนี่ย <laughs> มีอัศวินดาบเข้ามานะคะ ชาววันเสาร์ สามเหรียญค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้า The Moon ราชาเหรียญนะคะ เมจิกเชียน หนึ่งไม้เท้าค่ะ สองดาบ เอ่อ Emperor ไพ่จักรพรรดินะคะ มาดูกันว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างในเรื่องการเรียนในเรื่องการทำงานของคุณนะคะ กำลังลุยอยู่ กำลังพยายามต่อสู้ฟาดฟันกับมันอยู่นะคะ ขึ้นมาเป็นอัศวินดาบกันเลยทีเดียว <laughs> นะคะ ลุยกันอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเดือนแห่งความรัก แต่คุณก็เหมือนกับต้องมีอะไรยุ่งๆให้ต้องไปแก้ปัญหา ต้องเข้าไปจัดการตรงนี้นะคะ หรือว่าปัญหาตรงนี้คุณแบบต้องรับผิดชอบ หรือว่าคุณแก้ได้คนเดียวก็ไม่รู้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยต้องเหนื่อยกับมันเป็นพิเศษเลยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์อาจจะเป็นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ได้ อืม หรือว่าคนที่มีธุรกิจกำลังจะขยายสาขาอะไรในธุรกิจของคุณบางอย่างนะ ช่วงนี้ก็เลยยุ่งยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะคะ สามเหรียญกับสี่ไม้เท้านะคะ ตรงนี้ งานที่ทำเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่าเดือนกุมภาเนี่ย เรื่องของการเงินจะเข้ามาเยอะนะคะ มีราชาเศรษฐีเข้ามา มีสามเหรียญเข้ามานะ การเงินเริ่มดีขึ้นนะคะ อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ งานที่คุณทำที่คุณได้ก่อเริ่มสร้างเอาไว้เนี่ยนะคะ คุณจะใช้พลังของความคิดสร้างสรรค์ ความเป็นเมจิกเชียนนะคะ การพลิกแพลงแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะ ในเรื่องการเรียนการทำงานการทำโปรเจกต์งานอะไรที่คุณรับผิดชอบอยู่นะคะ จะพยายามแก้ไขปัญหาแล้วก็ <coughs> พลิกแพลงกับมันนะคะ ให้ เอ่อ มันมีทางออกที่ดีที่สุดนะ คุณอาจจะได้เจอทางออกใหม่ๆนะคะ เป็นทางออกของอะไรที่แบบเป็นการคิดนอกกรอบหรืออะไรตรงนี้เลยก็ได้ แล้วทำให้งานของคุณเนี่ย มันประสบความสำเร็จอย่างแบบ อย่างท่วมท้นนะคะ ถึงขั้นแบบมีการเฉลิมฉลองกันเลยก็ได้นะคะ ฉลองความสำเร็จตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีงานต่อไปที่เข้ามาให้คุณอีกนะคะ ทั้งหนึ่งไม้เท้าทั้งสามเหรียญนะคะ งานดีเงินมานะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์นะคะ สำหรับชาววันเสาร์นะ เรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยคุณแก้ปัญหาได้นะ คุณเหนื่อยหน่อยนะ อาจารย์รู้สึกว่าอาจจะต้องเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรบางอย่างในเรื่องของการทำงานหรือว่าในในตัวคุณหรือบุคลิกของคุณ แต่ว่าคุณจะใช้ความสามารถความสำเร็จของงานนะคะ ในการลบข้อครหาคำติฉินวิพากษ์วิจารณ์คำนินทาต่างๆไปได้นะคะ ในที่สุดนะ ใครที่แบบว่าเหมือนกับอาจจะไม่หวังดีกับเราชอบเอาเราไปพูดในทางเสียหายเนี่ย เขาก็จะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะ อีกทั้งเหมือนกับว่าคุณยังมีคนที่มีผู้ใหญ่ช่วยสนับสนุนตรงนี้นะคะ เขาเห็นถึงความตั้งใจในการทำงานของคุณนะคะ อัศวินดาบนะ ความสามารถที่หาตัวจับได้ยากของคุณ The Magician ตรงเนี้ย เขาก็เลยช่วยสนับสนุนคุณให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น <coughs> ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เรื่องงานเรื่องเงินโอเคมากๆนะคะ คุณจะมีชัยชนะ คุณจะมีความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีเงินเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ราชาเหรียญตรงนี้ หรือบางคนอาจจะได้รับโอกาสทางธุรกิจมีหุ้นส่วนที่ดีเข้ามาร่วมหุ้นนะคะ เป็นผู้ชายที่ เอ่อ ค่อนข้างร่ำรวย เป็นแบบมหาเศรษฐีเข้ามาร่วมหุ้นกับคุณ ให้คุณทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือช่วยเปิดธุรกิจให้คุณนะ เป็นหุ้นส่วนให้กับคุณนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการประสบผลสำเร็จในเรื่องของทางธุรกิจที่ดีมานะคะ งานเงินโอเคมากเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ สุขภาพก็ระวังทำงานหนักนะ เหนื่อยแล้วก็เรื่องของกำลังใจบางทีอย่าไปฟังคำคนมาก อาจจะทำให้เราท้อ เราเสียกำลังใจได้นะคะ ระวังปัญหาสายตาเครียดคิดมากนอนไม่หลับนะคะ ตรงนี้ต้องระวังฝุ่นควันพิษอะไรต่างๆ ภูมิแพ้อะไรตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูในเรื่องความรักดีกว่า <laughs> ความรักคนโสดเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจารย์ขอดูใหม่เลยนะคะ ความรักคนโสดขอเปิดไพ่ใหม่เลย หรือว่าตรงนี้นะคะ ในหน้าที่การงานตอนแรกคุณอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะ คุณไปแอบทำมาก่อนก็ได้นะคะ แล้วพอมีคนรู้เรื่องเนี่ย เขาก็เลยเห็นว่า เอ๊ะ สิ่งที่คุณทำมันน่าจะเป็นไปได้ เขาก็เลยให้การสนับสนุนในทีหลังนะคะ ก็ได้นะ อ่ะ มาดูความรักของคนโสดนะคะ สิบดาบ ทำไมคนโสดเจอมาหนักอะไรอย่างนี้นะคะ สิบดาบอ่ะ นะมิน่าเศร้าเสียใจมีดวงมูลเกิดขึ้นในดวงนะคะ ก็เลยหันหน้ามาเขาเรียกว่าใส่พลังเต็มที่กับเรื่องการงานการเงินนะคะ ผิดหวังอกหักในเรื่องความรักมานะคะ อ่ะ แล้วจะเป็นยังไงต่อจะมีใครเข้ามาปลอบใจไหมคะ ว้าว มีอัศวินเหรียญเข้ามานะคะ เป็นคนที่ดูดี โปรไฟล์ดีนะคะ รสนิยมดีนะคะ เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีหัวธุรกิจนะคะ เข้ามาให้ความสนใจในตัวคุณนะคะ ชาววันเสาร์ อ่า <coughs> เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ขอดูรายละเอียดสามใบนะ เดวิล <coughs> สามถ้วยนะคะ Justice เขาดูเป็นคนเจ้าชู้อะ <laughs> โปรไฟล์ตรงนี้เขาดูเป็นคนเจ้าชู้จังเลยอะนะคะ แต่ว่า <laughs> พอเขาเข้ามาแล้วเนี่ย เขามีความจริงใจกับคุณนะคะ สามถ้วย เขามาช่วยเหลือคุณอย่างจริงใจนะคะ อาจจะมาหลงเสน่ห์คุณ แล้วก็ในท้ายที่สุดเนี่ย มี justice เกิดขึ้น เขาอาจจะคิดแบบเหมือนจริงจังกับคุณเลยก็ได้ ถ้าเขามีปัญหาในเรื่องของยังไม่ได้หย่าร้าง ยังไม่ได้ตัดขาดกับคนรักเก่านะคะ เขาอาจจะไปจัดการตรงนี้มานะคะ เพื่อที่ทำให้คุณอะสบายใจแล้วก็เปิดใจ เอ่อ ให้เขาเนี่ยรับรักเขาได้ในที่สุดนะคะ อารมณ์แบบนี้เลยนะ อืม เหมือนตอนแรกก็เป็นคนดูเจ้าชู้จริงๆนะคะ เดวิลขึ้นมาเลย อ่ะ ทีนี้ขอดูนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ก่อนที่เสียงอาจารย์จะหมดนะ อ่ะ คุณจะรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง เก้าเหรียญ คุณรู้สึกว่า <coughs> คุณน่ะอยู่คนเดียวก็ดีอยู่แล้ว <laughs> หรือคุณยังเข็ดกับความรักครั้งก่อนที่มันเพิ่งจบไปนะ เลยรู้สึกว่ายังอยากขอ take time นะคะ ยังอยากขอเวลาสักพักหนึ่ง ยังอยากแบบอยู่คนเดียวสวยๆหล่อๆโสดๆ มีความสุขกับชื่อเสียงความสำเร็จชื่อกับเงินทองที่คุณหามาได้นะคะ อ่ะ ขอดูซิแล้วว่าจะเป็นยังไงต่อไป เหมือนคุณยังไม่ค่อยให้โอกาสเขาเท่าไหร่เลยอะ ทั้งๆที่เหมือนเขาเสนอตัวแล้วนะ อ่ะ ขอดูต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง มีความคืบหน้าไหม Chariot นะคะ หกดาบ หนึ่งไม้เท้า เขาอะจะพยายามหาทางชวนคุณนะคะ ไปเที่ยวไปพักผ่อนในที่ที่สวยงามด้วยกันนะคะ เหมือนอยากพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้ค่อนข้างมากนะคะ เขาจะรุกคืบเข้าหาคุณค่อนข้างมากเลยนะคะ ความเป็น Chariot ของเขา โถ ชาววันเสาร์ <laughs> จะถูกจู่โจมซะแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ อ่ะโอเคนะ ในเดือนแห่งความรัก อาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณไม่เหงาแล้วนะคะ จะพัฒนายังไงต่อเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะคะ เดี๋ยวค่อยๆมาลุ้นกันในเดือนต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูให้กับคนที่มีคู่ก่อนนะคะ คนที่มีคู่ชาววันเสาร์ เรื่องราวความสัมพันธ์ในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูพลังงาน ว้าว Lovers นะคะ ยังรักกันดีนะคะ ขาเตียงยังแข็งแรงมากนะคะ คนวันเสาร์ที่มีคู่รักกันมากนะคะ ความรักสุขงอมนะคะ อาจจะได้รั่นระฆังวิวาห์ในเดือนกุมภาพันธ์ว้าวๆเลยนะคะ นะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ อาจารย์รู้สึกว่ายังมีความรักต่อกันก็เลยทำให้สามารถพัฒนานะคะ ความสัมพันธ์ร่วมกันสร้างครอบครัวร่วมกันอะไรได้ตรงนี้นะคะ เป็นทั้งเมจิกเชียน เป็นทั้งราชาเหรียญนะคะ แล้วก็จบด้วยเป็น <coughs> Emperor ตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะนั้นความรักของคนที่มีครอบครัวนะ อาจารย์รู้สึกว่าโอเคนะ หรือคนที่มีคู่ก็อาจจะได้แต่งงานตรงนี้ด้วยนะคะ อ่ะ ขอดูให้กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างนะคะ ดูซิว่าจะได้พลังงานความรักอะไรบ้าง เป็นอัศวินไม้เท้านะคะ คนรักของคุณก็ยังไปมาหาสู่คุณอยู่ดีนะ ยังให้ความสำคัญยังให้ความใส่ใจต่อกันอยู่นะคะ ช่วงนี้นะ ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหน อ่ะ ขอดูเรื่องราวสิคะ มีเรื่องราวอะไรบ้าง เด็กถือดาบ สามดาบ โอ้ <laughs> ไพ่พระสังฆราช คุณหรือเขาใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเป็นรักซ้อนเป็นสามดาบปักหัวใจกันเลยนะคะ แต่ที่คุณมาคบกันตรงนี้อาจจะช่วยเหลือกันด้วยความจริงใจนะคะ เป็นไพ่ของพระสังฆราชเข้ามานะคะ คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อดึง แล้วก็เขาเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องอะไรบางอย่าง หรือคุณเข้าไปช่วยเหลืออะไรเขาก็ได้ ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังอยู่ในลักษณะของคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะ ยังพยายามที่จะแบบ อืม คบกันแบบว่าด้วย ด้วยความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้ดีว่าสามดาบตรงนี้รักซ้อนตรงนี้อาจจะยังจัดการกับปัญหาไม่ได้นะคะ อ่า โอเค <laughs> นะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ เดือนต่อไปจะมีโอกาสแก้ไขปัญหาอะไรตรงนี้ให้มันดีขึ้นไหมนะคะ อ่ะ อันนี้อาจารย์ดูให้ความรักคร่าวๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าแล้ว ในเรื่องของไพ่ Oracle อยากจะให้คำแนะนำอะไรบ้าง Heighten your vitality นะคะ เพิ่มพลัง เพิ่มความหวัง เพิ่มกำลังใจในตัวคุณนะคะ ในการต่อสู้กับอุปสรรคตรงนี้แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้นะ เป็นอัศวินดาบตรงนี้เลยนะคะ เพราะนั้นต้อง สร้างกำลังใจให้กับตัวเองเยอะๆเลยนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณชาววันเสาร์นะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สร้างกำลังใจให้คำแนะนำที่ดีนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับคนอื่นๆได้ดูนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นแนวทางด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอใบที่สอง Adventure ช่วงนี้เหมือนกับว่าชีวิตของคุณต้องลุยต้องเหนื่อยหน่อยนะ มันเป็นช่วงของการผจญภัยในชีวิตของคุณเลยนะคะ เป็นช่วงชีวิตที่มันต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามันหยุดอยู่กับที่ไม่ได้นะคะ ต้องลุยแล้วนะคะ อืม ขออีกหนึ่งใบนะคะ New experience is possibility นะคะ อะไรที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำใหม่ๆอ่ะ มันเป็นไปได้นะคะ มันจะสำเร็จนะคะ คิดบวกนะคะ อย่าคิดลบนะคะ เห็นไหมคะ มีหนึ่งไม้เท้าอะไรที่คุณจะเริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆของคุณนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นไปได้ค่ะ ท่องไว้เลยนะคะ มันเป็นไปได้ มันจะต้องสำเร็จ ดึงดูดพลังบวก <laughs> นะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ อ่ะ ขอดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ก่อนที่เสียงอาจารย์จะหมด ขอดู Wisdom of Oracle นะคะ อ่ะ Why ไม่ต้องไปถามแล้วนะคะว่า why นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ มัน มันจบไปแล้วนะคะ กับสิ่งเก่าๆของคุณนะ อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเดินหน้าต่อไปดีกว่านะคะ อย่าไปนึกถึงอดีตเลยนะ The Tribe นะคะ ความเป็นครอบครัวของคุณยังอยู่กันดีนะคะ ชาววันเสาร์ คนที่มีคู่ คนที่แต่งงานแล้ว ครอบครัว Happy Family นะคะ ขึ้นมา confirm นะคะ ขออีกหนึ่งใบ Exchanging Gift ว้าว เป็นช่วงวาเลนไทน์นะคะ อย่าลืมหาของขวัญให้คนสำคัญในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แฟนของเราคนที่เรารัก หรือลูกๆนะคะ หรือเพื่อนร่วมงานที่แสนดีที่มีน้ำใจกับเรานะคะ ค่ะ ขอให้เป็นเดือนที่ดีของชาววันเสาร์ทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ